ก็ขอสวัสดีคนมักงัวทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็ ฟาร์มตาแดงครับมื้อนี้ฟาร์มตาแดง มีงัวอยู่สี่ตัวครับ อันนี้กุมภา น้องกุมภาในท้องแล้วประมาณ ใกล้สิพอสองเดือนแล้วครับ ยังบ่ทันผ่าน ส่วนตัวนี้ น้องสาวหลามีนา ยังบ่ทันผสมครับ คาดว่าอีกบ่โดน ก็สิผสมแล้ว ส่วนนี้ น้องชายครับบักเมษา ได้ปีแปดเดือนครับ ใกล้แล้ว ใกล้สิได้เดินสายเซิงแล้ว อันนี้ น้องมีนา เฮ้ยบ่แม่น อันนี้ น้อง ชื่อหยังวะ อ๋อน้องวาเลนไทน์น้องวาเลนไทน์ตัวนี้ผสมแล้วประมาณเดือนกว่า ผสมประมาณเดือนกว่าครับบ่ทันผ่านคือกัน แล้วก็สิมีแบ่อีกสองโตวครับ อยู่ในคอกแบบดี อีห่วงเขากับบักเหล่าขาว แม่อย่างเดียว กินเบิดซุแนว หญ้าบ่ค่อยมีครับอยู่นี่หญ้าอึด หายาก ไปหาเลาะเกี่ยวนำข้างไร่มันเขาเจ้า ว่ากินเป็นตาแซ่บครับ อันนี้ตัวที่หาอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ตัวนั้นถือครั้งเดียว ไล่ส้นหมู่ แล้วผสมแล้วได้ เดือนกว่าคือกันครับ ยังบ่ทันผ่าน ฟาร์มตาแดงตอนนี้ผสมแล้วสามทั้งหมดสามตัว นี่ตัวที่สี่ ใกล้ที่ได้ผสมแล้ว แซ่บเป็นแซ่บ